อยากจะเปิดร้านอาหารหลาย ๆ สาขา แต่ไม่อยากจะเฝ้าร้านเป็นไปได้ไหมครับ แม่เลี้ยงเป็นไปได้สิคะหนูคิดถูกแล้ว เจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของห้างเจ้าของแบรนด์ใหญ่ ๆ เขาเองไม่เคยมาเฝ้าร้าน ไม่เคยมาเฝ้าห้าง สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องมีระบบการจัดการที่ดี สิ่งสำคัญไม่แพ้ระบบก็คือคุณจะต้องมีสูตรซอสสำเร็จที่มีรสชาตินิ่ง ใคร ๆ ผัดก็อร่อยเหมือนกันทุกจานน้องเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารก็จะมีปัญหาเรื่องพ่อครัวออกอะไรเงี้ยสนใจมาเรียนส่วนตัวกับแม่เลี้ยงคิดว่าไปเปิดร้านเนี่ยจะทำได้เลยไหม
ได้เลยครับ เพราะว่าแค่ซอสตัวเดียวก็ทำได้ทุกเมนูครับ
ฝาก FC แม่เลี้ยงย่านพหลโยธิน 55 เชิญแวะชิมร้านอาหารครัวป้าป๋าได้เลยค่ะ ว่าสูตรของแม่เลี้ยงอร่อยจริงไหมขายดิบขายดี หมูกรอบวันละ 7-10 กิโลเลยทีเดียว ไม่สะดวกที่จะเรียนแบบน้อง อยากจะสั่งซอสกับแม่เลี้ยงไปผัดเลย แม่เลี้ยงก็ยินดีจัดส่งทุกวันอร่อยเหมือนสูตรในคอร์สเรียนทุกอย่างเลยค่ะ